แล้วค่ะ ครูใส่ไมค์ก่อนนะคะ มา late ไปนิดนึงนะคะเมาส์มอยซอยหยวกกับพี่น้อง 4L นะคะเรียกว่า มันไม่ใช่เชิงประชุมเนาะแต่เราเจอกันทุกวันอย่างนี้ดีไหมเขาเรียกว่า wrap up wrap up ก็คือพูดถึงว่าเอ๊ะผ่านมามันเป็นยังไงวันสองวันนี้ที่เราไม่เจอกันวันนี้เราจะทำอะไรเราจะวางแผนอะไรแบบนี้เขาเรียกว่า wrap up สั้นๆ5 นาที10 นาทีแต่ดีไหม ดีมากเลยเนาะ แล้วครูพี่ตุ้มไม่มาสัก10 วันจะคิดถึง แม่เข้าโรงงานบ้างเถอะหนูคิดถึงวาซาน
วันเดียวก็คิดถึงแล้ว หน้าเก่าแล้วเก่ามา
มา สาวบอกว่าเอาหนุ่มน้ำเงี้ยวไปส่งพี่หน่อยพี่ไม่มา
เหมือนมันมีอย่างจะอู้อยู่อ่ะ
มา สุขเขาก็ย่างพอกะอู้อย่างกะตึงบ้าน บัดเจอกะพ่อก็ได้บัดเป็นยังบอก
เด็กๆคิดถึงอ่ะ
เด็กๆคิดถึงตลอดเวสวัสดีทุกคนค่ะครูพี่ตุ้มมาแล้วค่ะสุดใจสวัสดีลูกเช็คภาพเช็คเสียงให้ครูพี่ตุ้มหน่อยค่ะวันนี้นะคะคอนเทนต์พิเศษเทคนิคออกจากพลังงานลบ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาเราเริ่มเลยแล้วกันนะคะก่อนเริ่มครูพี่ตุ้มขอแชร์ก่อน นะคะ แชร์ค่ะลูกอยู่ไหนคะ เพจครูพี่ตุ้มมาเดี๋ยวนี้ ไม่แจ้งเตือนเข้าไปในเพจก็ได้ ขอแชร์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเริ่มเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ ทุกคนว่าทุกวันนี้เราเจอพลังงานลบเยอะไหม
เยอะ
หรือว่ากูนี่แหละพลังงานลบ <laughs> ขำแต่เช้ามันต้องไปซ่อนหาที่ไหนกูเนี่ยตัวเน็ต พลังงานลบทุกคนเวลาฝึกตัวเองไปเรื่อยทุกคนจะรู้สึกว่ากูทำไมแปลกแยกว่ากูไม่อยากคุยกับคนอื่นเลยพี่ออฟบอกอ่ะกูไม่อยากไปเมาส์มอยซอยหยวกที่อันร้านตุบกาดละตุบกาดนี่มันเป็นที่รวมเนาะลูกอีฮั่นผัวอีนี่อีนั่นหนีตัวอีฮั่นอีนั่นตายอีนั่นเป็นมะเร็งสารพัดข่าวลบจริงป่ะข่าวดีมีไหม น้อย น้อยมากแต่เนี่ยเจ้าสุขาวไปเตอะไปอยู่เมินเมินเนอะตุบกาดท่านะอีปี้ไปแบบ เสี้ยววินาทีโหหูหมด <laughs> กูไม่ใช่หูจ้าค่ะประเด็นนี้หูหมดดังนั้นนะคะไม่แปลกใจหรอกค่ะว่าทำไมชีวิตเราถึงขึ้นขึ้นลงลงเพราะเราอะรับพลังงานลบตลอดเวลาคนอื่นไม่เอาพลังงานลบให้เรากูก็เอาพลังงานลบใส่ตัวเองจริงป่ะวันนี้ครูดีดหน่อยนะนักเรียนตามมาค่ะ โอเคแชร์เรียบร้อย ตามมา ค่ะทีนี้ค่ะวันนี้มารู้จักเขาเรียกว่าเทคนิคในการเอาตัวเองออกจากพลังงานลบเวลาชัดเจนขอบคุณค่ะสุดใจขาบริสุทธิ์สดใสแม่ตายและขาออกไม่มีใครบอกครูเลย เดี๋ยวนะคุมขาก่อนนะลูกวันนี้ใส่กางเกงขาสั้นเพราะวันนี้ร้อนเหลือเกินตอนแรกจะใส่ขายาวไม่ไหววันนี้มีใครลาไหมครบไหมขา
ครบค่ะ
เยี่ยมนะคะวันนี้มีงานต้องทำเนาะเป็นหนี้ติดแชมพูเปิ้ลอยู่หลายบินเลยเนาะต้องรีบทำแชมพูแล้ววันนี้ครูพี่ตุ้มจะไลฟ์สดด้วยนะคะครูก็เลยดีดเป็นพิเศษ พลังงานลบเนี่ยมันมาตลอดชีวิตทำไมชีวิตเราถึงขึ้นขึ้นลงลงเป็น roller coaster เคยเห็นไหมอีแบบม้วนม้วนเกลียวเกลียวอ่ะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเพราะว่าเราอนุญาตให้ตัวเองนะคะรับพลังงานลบโดย unlimited ทำไมต้องไม่รับพลังงานลบอ่ะครูพี่ตุ้มมีเหตุผลอะไรไหมเราเกิดมาเป็นคนอ่ะเราก็ต้องลบก็ต้องบวกสิวะ อยากมีชีวิตเหมือนชาวบ้านไหมติดหนี้หอยติดเคล็ด เปิ้ลมาขู่แขวนคอตายหนีเจ้าหนี้เคยมีไหมบ้านเรา เห็นคาตาไหม ทุกข์เครียดเป็นหนี้ เครียดจนเครียดเป็นหนี้ตุย ไม่ได้ตุยดีเนี่ยนะตุยก่อนเวลากำหนดเห็นแบบอย่างแล้วเนาะแบบอย่างที่ไม่ดีเราอยากเป็นแบบนั้นไหม มายาการก็ใจคอบดีบดีเจ้าหนี้มารอกูขี่รถเครื่องมายาการมันจะมาเฝ้าหน้าโรงงานก่อน ถ้าเราไม่ตื่นรู้นะ เราอนุญาตให้ตัวเองรับลบนะเอาทุกกรณีนะชีวิตเราจะเป็นแบบนั้นก็คือใช้ชีวิตแบบชาวบ้านชาวช่องเขาอะคลุกคลีตีโมงอยู่กับพลังงานลบครูพี่ตุ้มไม่ได้บอกว่าห้ามลบเลยสักวินาทีไม่ได้บอกแบบนั้นแต่เราต้องรู้ว่าพลังงานลบอยู่ตรงไหนเรานะคะ รีบฟีดตัวออกจากพลังงานลบเวลาอยู่ใกล้คนพลังงานลบๆเป็นยังไงคะอยากอยู่ไหม จมแต่5วันค่ำ จมเรื่องลูกมันผัวมันอะไรอย่างแหมความทุกข์ความยากเอ้ยได้อยากอยู่ใกล้มันไหม กูข้าหนีไปไกลๆจริงปะครูเนี่ยเป็นคนรู้เลยว่าครูต้องปรับปรุงตัวเองเพราะว่าครูไปฟังคนพลังงานลบแล้วครูรู้สึกไม่สบายใจอ่ะ คนพลังงานลบสบตาไม่ได้นะเว้ย ดูดนะดวงตาคือหน้าต่างของดวงใจ ครูไม่สบตานะแต่คนพลังงานบวกครูจะสบตาเวลาอยู่ใกล้คนพลังงานบวกรู้สึกเป็นไง มีความสุขฮึกเหิมอ่ะครูพี่ตุ้มเนี่ยบวกกล้าบอกตัวเองละครูพลังงานบวกเวลาใหญ่อยู่ใกล้ครูพี่ตุ้มไอ้น้องดีมเองหดหู่ท้อแท้ใจอยากร้องไห้ไหม เวลามีปัญหาหนูเจอแม่หนูเป็นไง
หลง
โล่งสบายแม่ตุ้มนำทีมถูกป่ะทำไมเราไม่เป็นเสียเองจริงไหมไอ้นุชเวลาเองแบบปวดหัวเรื่องบัญชีแม่หนูไม่ไหวแล้วเวลาเจอแม่แม่บอกสบายเรื่องปกติลูกเดี๋ยวมันก็ดีมันมีทางแก้ไขเราผ่านมากี่ทีละรู้สึกเป็นไง โล่งไหมสบายใจไหมแต่ถ้าอยู่ใกล้คนพลังงานลบเป็นไง กูจะตายซะให้ได้จริงปะเคยอยู่กับเจ้านายพลังงานลบไหมอีจวง อึดอัด ครูพี่ตุ้มนี่นั่งร้องไห้เลยนะมึง มันเขครูทำอัน P&L เนาะมันว่ะ มันแทบบัดดูไลฟ์ครูไหม <laughs> มันเป็นเจ้านายที่พลังงานลบมากเวลาผ่านหน้ามันแปลงหน้าอี มึงสาบตดกับอีจวง <laughs> ทำไมมึงทำหน้าอย่างนั้นนะมึงเหม็นตดหรือยังไงอย่างเงี้ยคืออย่านะเหมือนเขาเล็งเราตลอดเวลาแบบสายตามอย่างเงี้ยมับแมบมับแมบมับแมบอย่างฟ้าพ้องฟ้าผ่านี่
เอาเก้าอี้
คุณแม่สวดมนต์ด้วยกันไหมคะดีค่ะ
เดี๋ยวแม่นั่งพูดกัน
เวลาเราไปเจอเนี่ยเราเป็นยังไงคะถ้าแบบสมมติห้องเรากำลังหัวเราะกันเนี่ยพลังงานลบเข้ามาเราเป็นไงเราจะรู้สึกยังไง เงียบทุกอย่างจะแบบอึมครึมอึมครึมจริงป่ะเงียบอัตโนมัติแล้วมันจะรู้สึกแบบก้อนพลังงานมืดมาถูกไหม เพราะฉะนั้นเราทุกคนไม่อยากเป็นคนพลังงานลบจริงไม่จริงหรือใครอยากเป็นอยู่จ้าอยากเป็นอยู่ไหมจ้าพี่อู๊ดหน้าตาเบิกบานทุกคนนี่โอเคไหมไม่มีใครรู้กับเราหรอกว่าวันๆนี้กูลบหรือกูบวกกูเท่านั้นที่รู้เมื่อไหร่ที่เราอยู่ในคลื่นพลังงานลบแน่นอนชีวิตเราจะคุกคีตีมงเขาเรียกว่าครุก เคยได้ยินคำว่าครุกขี้ไหม <laughs> อันนี้ครูเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ อะไรนะมันมีเพื่อนกันเว้ยสองคนเป็นเพื่อนกันนะคนหนึ่งอยู่บนสวรรค์อีกคนหนึ่งแม่งตกนรกอีตกนรกนะมันทำไม่ดีเว้ยมันคุกอยู่กับอารมณ์ลบ ค่ะเขาเรียกว่า อะไรนะเหมือนพากลูกพากเมียเขาผิดศีลห้าทีเนี้ย อีกคนอยู่บนสวรรค์นะมันไปเป็นพรหมเว้ยแล้วทีเนี้ยมันก็อยากช่วยอีเพื่อนมันที่อยู่มนุษย์เอ้ยอยู่เมืองนรกลงนรกอเวจีมันก็ถามเพื่อนมันว่า เพื่อนตอนนี้เราสบายแล้วนะเราเป็นพรหมนะ เราอยากจะให้เธอไปอยู่พรหมเหมือนเรา เธออยากไปอยู่พรหมเหมือนเราไหมเธออยากไปอยู่แดนเทวดาเหมือนเราไหมมันดีมากเลยนะมันมีแต่อะไรที่สวยงามมันไม่ต้องทำมาหากินมันไม่ทุกข์ไม่ต้องทุกข์ใจไม่ต้องเจ็บปวดทรมานร่างกายมันดีมากมันมีความสุขมากอยากไปไหมเพื่อนอีนี่ก็กำลังกินงมกินขี้ ตกนรกพี่เคยเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังเนาะ งมกำลังกินขี้อยู่เป็นหนอนสูหนอนที่อยู่ในตมอ่ะอยู่ในขี้อ่ะ
เลยค่ะข้าเจ้าได้เห็นเขาไงค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่ต้องกินวันนี้ลดความอ้วน มันก็กำลังงมกินขี้อยู่มันเป็นหนอนบุ่นขี้เนาะ <laughs> หนอนบุ่นขี้ <laughs> แล้วมันก็เงยหน้านะคะจากที่มันคุกกับขี้แล้วก็ถามเพื่อนที่เป็นพรหมนะคะว่า บนสวรรค์มีขี้ไหม เข้าใจไหม
ติดที่
มันติดขี้นะอีจวงมันว่าอันขี้นี่คือหอมหวานของกูที่สุดทุกคนทำหน้าแบบพี่เลิกพูดคำว่าขี้สักทีฟีลลิ่งมันเริ่มมาน้องบางทีมันเริ่มแบบ คือแบบเหมือนสาบขี้จริง <laughs> มันคุกจนมันไม่รู้ตัวว่าอีที่มันดีๆมันก็มีเว้ยนึกออกปะก็คือคบอยู่กับคุกอยู่กับอารมณ์ลบๆอารมณ์ไม่ดีอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหบนขี้บนขี้นินทาอันดับแรกถ้าอยากไม่อยากเป็นคนพลังงานลบนะเลิกนินทาเลิกได้ไหม อันนี้ก็เม้มไว้หน่อยนะ <laughs> แม่เลิกได้ไหม มันมีฮันน้อยนะ <laughs> เอาตังไปคืนกะ
ได้ป้าจ้าง350 คุณไปเตอะที่ค้านปะ
พี่คันปากเอาตังคืนไปเตอร์เปิ้นจ้างปิดปาก
350
คันขนาดอยู่ไหนนอนบ่หลับพวกเราเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่
เมื่อก่อนเป็นไหม เป็นค่ะเมื่อก่อนสอเอือกอเนาะอยากรู้เรื่องชาวบ้านอยากจะแบบเสลือกเขาเรียกเสือกสลอนแสลนเรื่องชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยมีไหมเมื่อก่อนมีเนาะ แน่จะได้ไปกินข้าวแรงบ้านพ่อหลวงเป็นรอบเป็นรอบแต่หลังจากที่เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดูดเนี่ย ครูบอกเลยว่าครูโลกนินทานะครูเคยนินทาอะไรให้ใครให้ทุกคนฟังไหม ตามน้องพึ่งซิตี้เนี่ยครูนินทาไผ่ให้สุขเขาฟังเหรอครูไม่แจ้หูจักไผ่นะเดี๋ยวเนี่ยรู้จักแต่ตัวเอง คุกคีตีมงอยู่กับการทำพลังงานดีๆทำงานทำหน้าที่ของเราเราทำอะไรแล้วมันจะทำให้ชีวิตเราอ่ะพัฒนาครูไม่สนใจคนอื่นเลยนะข้อแรกเลยถ้าไม่อยากจะรับพลังงานลบให้บอกตัวเองว่าต่อไปนี้เป็นต้นไปฉันจะเลิกนินทาชาวบ้าน การนินทาชาวบ้านสนุกไหม สนุกปากแม่หนอม่วนปะโท ถ้ามันเมาส์มอยนะ
ม่วน
เคยมาก่อนไง
ถามไม่อ้วนเออใจฟังก่อนนะ
อะไรเล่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 โอ้ถ้าสุข่าวอันครูพี่ตุ้มเนาะเข้าไปในรถ สุข่าวเข้าใจคำว่าอยู่ในรถมันหนีไปไหนมาได้กว่า <laughs> แล้วก็แม่เอ่ยนะเอ่ยป้าอีกสองเอ่ยแล้วมันมีอยู่ตัวเต็งอยู่คนนึงเว้ยมันจะรีบมันจะพูดเรื่องชาวบ้านนะป้าคนนี้ครูบอกประจำนะไม่เป็นไรเรามันมาดูไลฟ์ครูป้าคนนี้ <laughs> อ๋ออีนั่นนะมึงว่าปะโทธรรมกูจังมันขนาด ครูรีบทำไมครูทำอะไรรู้ป่ะครูหนีไปไหนมาได้อีจวงกูอยู่ในรถแหมกูหนีไปไหนกูไปโคนขาพร้อม <laughs> ครูก็จะรีบเปลี่ยนเรื่องวันนี้นะอันหันป้นขายเฮ็ดบุดงามขนาดโอ้เรื่องเฮ็ดมันชอบเข้าใจยังเวลาไปเจอคนขี้นินทานะถ้ากูออกจากตรงไหนไม่ได้นะ ไปผสมลงมาเลยเอาไม่ใช่นะคะให้รีบนะคะรีบตัวเองเหมือนเขาเรียกว่าย้ายจุดสนใจคนข้างๆให้ไปคุยเรื่องอื่นนะคะ หรือครูพี่ตุ้มแบบเป็นกับแม่บ่อยสมมติว่าแม่พูดนะเมื่อก่อนแม่มันยังไม่ค่อยชินไงก็อาจจะมีนิดๆหน่อยๆพูดถึงคนนั้นคนนี้ในแง่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ครูก็จะมีความเบี่ยงเบนความสนใจแต่ถ้าหนีได้ทำได้ดีทำจะได้ดีถ้าหนีได้ หนีสิว่าอีจวงอยู่ทำไมวะจริงปะกูไม่นินทากับมึงเพราะว่านินทาว่าร้ายประชดประชันหรืออะไรก็ตามเป็นเขาเรียกว่า เป็นผิดศีลห้าผิดศีลที่เกี่ยวกับคำอะไรนะศีลห้า มุสา มันอยู่ในนั้นหมดเลยนะพูดหลอกลวงส่อเสียดประชดประชันอะไรอย่างเงี้ยคือพูดไม่ดีอ่ะนะอยู่ในนั้นหมดเลยผิดศีลนะครูไม่เอานะคะถ้าอยู่บนแท็กซี่ครูทำไงดีคะมันเล่าเรื่องลบอีแท็กซี่99% มันพูดเรื่องลบ มันเป็นมนุษย์ธรรมดามันไม่ใช่มนุษย์ผีบ้าอย่างเราครูสิ่งที่ครูทำคือใส่หูฟังค่ะแล้วครูก็ไม่สนใจมันจะอู้เรื่องอย่างพอมันเห็นเราใส่หูฟังแล้วเราก็ทำเป็นร้องเพลงแน่ๆอะไรเงี้ยมันก็เลยเลิกพูดแหมแล้วมันก็จะเปิดเพลงแทนค่อยยังชั่วช่างมันเถอะให้มันเปิดไปนะเลิกนินทานะทำได้ไหม เล่ๆมันมีใครตอบรับ <laughs> อดมาได้นะพี่ตุ้มมาคันปากนะค่อยๆปรับไม่เป็นไรครูก็ไม่ใช่วิเศษวิโสนะแต่ว่าเราค่อยๆปรับไปเรื่อยๆ
ปี อีนั่นหนี แท้กว่าแม่
จริงมันจะเป็นอย่างนั้นแหละคืออยากรู้อยากเห็นไง อ่ะเลิกนินทาแล้วนะข้อที่สองคือเลิกดูข่าวลบ เลิกได้ไหม บ้านใครดูข่าวลบเปิดข่าวลบกล่อมหูตัวเองแล้วปะ กล่อมตลอดเวลาทำไมครูถึงไม่ให้ดูข่าวลบรู้ปะ เราพร้อมจะดึงดูดตลอดเวลานะข่าวลบเรื่องราวลบลบ เลิกดูข่าวลบเพราะข่าวประเทศไทยร้อยละ 99% เป็นข่าวลบ อีนี่ข่มขืนอีนี่ใต้เตียงดาราอีดาราเป็นมะเร็งอยากเป็นมะเร็งเหมือนดาราไหมจ๊ะ ก็ไม่ต้องเอารับรู้เห็นแล้วก็เชยวายได้ยินแล้วก็เชยวายไม่เอาไม่เป็นกูแข็งแรงให้ดีความแข็งแรงกูบอกแบบนี้ความแข็งแรงไม่ได้เริ่มต้นที่การออกกำลังกายนะอีจวง ความแข็งแรงไม่ได้เริ่มต้นที่การกินอาหารดีๆนะอีจวงเข้าใจสิ่งนี้ไหมความแข็งแรงไม่ได้เริ่มต้นที่การนอนดีๆนะแต่มันเริ่มต้นที่ในหัวเราเนี่ยในความคิดเรามันคิดว่ากูแม่งแข็งแรง เข้าใจยัง อีร่างกายจิตใจเราเนี่ยมันรับคำสั่งว่ากูแข็งแรงกูสุขภาพดีกูแข็งแรงกูสุขภาพดี เราไม่ป่วย ถ้าครูไม่แข็งแรงครูจะไม่สอนข้อนี้จริงไหมครูโคตรแข็งแรงครูป่วยครูให้เวลาตัวเองนอน2ชั่วโมง1ชั่วโมง2ชั่วโมงตื่นมาหายเลยนะจ๊ะหายจริงเว้ยเฮ้ย ดังนั้นค่ะถ้าอยากจะแข็งแรงก็จงอย่าไปรับอะไรที่มันรู้สึกว่าป่วยกูสงสัยว่ากูจะเป็นมะเร็งกูสงสัยว่ากูจะเป็นโรคเล็กนั่นหาโรคให้ตัวเองเก่งกว่าหมออีกคนเราไหมแม่ว่ามันอย่างมาเข้ากูว่าข้อเนี้ย <laughs> วันนั้นเป็นอะไรไม่รู้ปวดหลังเว้ย กัดหลังมะม่วนโอ้มันล่างจะเป็นยังลุงฮั่นลุงฮั่นมาเป็นมะเร็งตายพี่บอกแม่ มโนด้านดีได้ไหมแม่ฮะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะไปหาหมอครูพี่ตุ้มไม่เชื่อค่ะไปเชื่อหมอหมอบอกว่าน่าจะเป็นกล้ามเนื้ออักเสบนะยาย <laughs> เขาให้เอี่ยวตัวยกนู่นนี่นั่นแม่ก็ไม่เป็นไรถูกปะแต่คุณนายมโนไปเรียบร้อยว่ากูเหมือนลูกหนานท้ายกะ <laughs> นั่นแหละมโนด้านลบนะเรื่องสุขภาพเห็นปะ เลิกนินทาเลิกดูข่าวลบครูไม่ดูแล้วนะข่าวลบอ่ะ ถ้าแม่สุภาเปิดข่าวลบๆครูจะบอกว่าแม่ดู YouTube กันไหมว่าซ่านเบี่ยงเบนความสนใจ เลิกดูหนังลบๆหนังลบมีอะไรบ้าง
กัน
ค่ะการฆาตกรรมอะไรอีก ผัวมีเมียน้อยแย่งชิงเขาเรียกว่าอะไรวะเหมือนหนังเกาหลีอะดราม่าเนาะอยากจะมีชีวิตดราม่าเหมือนหนังไหม ดูตึงวันเนอร์ซีรีส์สูนะ อันที่ดราม่านักๆ <laughs> กูนึกว่ากูเป็นนางเอกนางเอกเป็นลูคีเมียตุยอะ ดูติ๊กติ๊กเตอร์สูจริงๆให้แต่ป้อนสูไปให้พร้อมเปิ้ลยังหยังฮะเป็นยะสุกะ
อินมันอินมันอิน
อินไปให้หอมเปิ้ลว่ะเขาเรียกว่าทรมานบันเทิงไหมจริงปะ ฟังเพลงลบฟังอยู่บ้าง เจียมพ่อโจรเป็นคนอย่างข้าละเกิดเป็นราชาละเงินผ่อนเมืองไทยยิ่งฟังก็ยิ่งผ่อนแต่อ๋อ ครูไม่ฟังนะเวลาครูฟังครูจะแปลง กูคนรวยอะไรก็ตามอ่ะที่เป็นแปลงเพลงเขาจากแบบราชาเขาเรียกว่าอะไรวะราชาเงินผ่อนเป็นราชินีแห่งจักรวาลอะไรเงี้ยแปลงไปเรื่อยๆทำให้เรารู้สึกดีเวลาฟังเลิกฟังเพลงน้ำเน่าข่าวลบๆเรื่องเลิกฟังหนังลบๆเลิกฟังคนนินทาเลิกอยู่กับคนพลังงานลบๆใครพลังงานลบเรารู้ไหม คบมันเป็นเพื่อนสนิทดีไหม อ้าว ก็แม่ผัวฉันอะพลังงานลบทำไงดี เดินหนีเห็นแล้วก็เชยวายได้ยินแล้วก็เชยวายเข้าหูทะลุออกรูตรุด มีใครรู้กับเราไหม กะแม่ เดี๋ยวเจ้าไม่อยากกินกว่าโน่ได้ไหมเลี้ยงได้ไหมหรือว่ากูเนี่ยพลังงานลบ <laughs> ทำไมพูดไปพูดมาแล้วมันเป็นอย่างนี้วะ ดังนั้นค่ะถ้าอยากจะ ถึงไหนละข้อไหนละ เลิกคบคนคิดลบถ้ารู้ว่าตัวเองเขาเรียกว่าคนเนี้ยคิดลบให้พาตัวเองออกมาห่างๆอย่าเสวนาแต่ไม่เสียมารยาทนะเพราะว่าเราไม่ได้แบบไปดูถูกเขาเรียกว่าดูถูกเหยียดหยามหรือเดียดฉันเขาว่าแบบเธอเป็นคนพลังงานลบเธอชอบพูดลบฉันเป็นคนบวกอย่าไปทำแบบนั้น ไม่ยกตนข่มท่านเรารู้แก่ใจของเราว่าเราพลังงานดีเราไม่เอาพลังงานลบก็แค่ฉีกตัวออกมาแล้วก็เข้าใจในแบบของเขาเหมือนครูพี่ตุ้มอะค่ะป้าครูพลังงานลบจริงๆเต็มๆค่ะแต่ครูไม่ว่าป้าเพราะป้าไม่รู้จริงไม่จริงป้าไม่ได้มานั่งฟังเหมือนพวกเรานี่ถ้าครูเจอป้าครูต้องว่าป้าไหมป้าคิดลบพูดลบพลังงานลบหนูไม่อยากอยู่ใกล้เลยดีไหม เราเคารพป้าเนาะเราก็แค่รับรู้ก็แค่เข้าใจว่าอ๋อท่านไม่ได้เรียนเหมือนเราเข้าใจไม่เป็นไรเห็นปะเราก็ไม่แบบเขาเรียกว่าไปคุกวงในอะไปเมาส์มอยกับแกอะไรอย่างเงี้ยก็จบเห็นไหมอ่ะข้อต่อไปคือพาตัวเองไปอยู่ในสังคมบวกๆเพราะเราพวกเราแน่ใจหรือยังว่าพวกเราอยู่ในสังคมบวก แน่ใจยัง 100% ไหม มีฮั่นหน่อย <laughs> ซ้ำวันกับบวกซะตาไดยังอู้ถึงอีฮั่นอยู่เหรอ <laughs> อีนั่นหนีตุยตัวก็ยังอู้อยู่ไม่เป็นไรค่อยๆปรับไปเรื่อยๆเราเป็นมนุษย์เนาะถ้าเราไม่ได้เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดูดทุกคนจำไว้นะมันจะเหมือนนิทานที่ครูพี่ตุ้มเล่าให้ฟังเมื่อกี้ก็คือคุก คีตีโมงครุกอยู่กับพลังงานลบๆแล้วเราจะชินอะเราจะรู้สึกพอใจกับการนินทาการดูข่าวลบการคิดลบการโมโหการอย่างเงี้ยแล้วชีวิตเราก็จะวนลูปอยู่แบบนั้นเราจะเป็นคนที่มีความสุขยากมากและประสบความสำเร็จในชีวิตยากมากอ่ะทีนี้นะคะครูจะบอกให้ว่าวิธีที่ครูใช้ในการป้องกันพลังงานลบมีอะไรบ้างข้อแรกครูมักจะ เมื่อกี้ครูพูดไปข้อหนึ่งก็คือไม่สบตา กับคนพลังงานลบเพราะมันเข้าทางตาเนาะ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจไม่คุกคีตีมงไม่คุยกับเขานานไม่เจาะลึกอ่ะไม่เจาะลึกไม่เข้าไปแบบคุกวงในกับเขานะข้อ2ก็คือเหมือนที่ครูให้พวกเรานั่งสมาธิทุกวันและนั่งแบบครูมักจะให้นั่งแบบคลื่นทุกคนจำคลื่นที่ครูเปิดให้ฟังได้ไหม ขึ้น528เป็นคลื่นล้างพลังงานลบจำได้ป่ะเขาให้ฟังวันละ5นาที แล้วนั่งสมาธิด้วยจะดีมากแต่ถ้านั่งสมาธิไม่ได้แค่เปิดฟังก็ดีแล้วค่ะอันนี้ค่า528นะ เดี๋ยววันนี้ครูจะเปิด528ให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็คลื่น963เป็นคลื่นล้างพลังงานลบ2ถ้าอาบน้ำให้รู้สึกว่าวันนี้กูไปรับอะไรมา อะไรของใครก็รู้ความคิดลบอารมณ์ลบของใครไม่รู้ฟูมาอย่างเงี้ยให้ใช้น้ำ จินตนาการว่าน้ำน่ะล้างพลังงานลบของเราไหลลงท่อให้มันเป็นแบบมวลดำๆนะไหลลงท่อไปเลยชีวิตเราจะสดใสหลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะหรือนะคะ สร้างเกราะป้องกันพลังงานลบครูจะทำแบบเนี้ย อันนี้ครูของครูพี่ตุ้มสอนมาสมมตินะเรารู้ว่าคนเนี้ยเป็นคนลบมันพูดกับมันอยู่ใกล้มันแต่กูจำเป็นต้องสื่อสารกับมันทำงานด้วยกันกูจะทำมือแบบนี้ค่ะสมมติว่ามันเล่าเรื่องคนอื่นให้ฟัง แล้วเราหนีไม่ได้สมมติเราอยู่ในรถนะกูจะทำอย่างนี้ ก็แปลว่าฉันไม่เอาพลังงานลบจากเธอนะซ่อนไว้ข้างหลังอย่าไปทำอีนะเปิดกำลังอู้อยู่ <laughs> มึงโดนสวนไอ้หยังมึงหามึงยังอย่าโดนสวนไหม ทำแบบนี้แล้วก็มือไขว้หลังหรือไม่ก็ทำแบบนี้อย่าโซ <laughs> อย่างนี้ก็ได้ยังไงก็ได้เขาเรียกว่าสัญลักษณ์ป้องกันพลังงานลบถ้าสูไปง่ายอย่างอีเซเปิลสูโดนแน่เนอะมืออย่างประเดี๋ยวนี้มึงเป็นบอกอย่างอย่าโดนแน่ๆนะคะ หรือ จินตนาการว่ามีแสงอันนี้ขั้นลึกแล้วนะมีแสงแบบแสงสีทองที่ครูจินตนาการว่าเป็นแสงแห่งพลังงานดีๆจากจักรวาลนะคะแล้วเป็นเกาะคุมเราแบบนี้ให้ออกจากตัวเราแบบนี้ออกไปสักประมาณคืบหนึ่งนะคะประมาณคืบหนึ่งแล้วรู้สึกว่าอีแสงทองออร่าที่คุมกายสังขารแล้วเดินไปไหนแสงทองนี่ก็คุมเราไปด้วยและเวลาพลังงานลบเข้ามามันจะอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่ามันกระเด้งกลับอ่ะ กระเด้งกลับอ่ะอย่างเงี้ย แล้วบอกตัวเองว่าพลังงานลบเข้าหาฉันไม่ได้เพราะฉันคือพลังงานบวก ฉันคือพลังงานดีๆจากจักรวาลฉันอยู่ในคลื่นดีๆคลื่นเดียวกันกับจักรวาลแล้วรู้สึกว่ามันลบปุ๊บเด้งออกลบปุ๊บเด้งออกอย่างเงี้ยเราจะกลายเป็นคนที่รักษาพลังงานบวกได้ดีมากเวลาคนที่มันมีพลังงานบวกมันดียังไงสมองแจ่มใสคิดอะไรก็คิดออกเงินก็หลั่งไหลเป็นคนมีความสุขเป็นคนคลื่นดีนะคะจะพัฒนาตัวเองได้เร็วแล้วก็ประสบความสำเร็จกับชีวิตได้ง่ายมากถึงแม้ณวันนี้นะพวกเรายังไม่ได้บวก 100% เขาเรียกว่าบวกบริสุทธิ์เนาะบวกขาดก็ไม่เป็นไรค่อยๆฝึกตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างน้อยที่สุดเราจะกลายเป็นคนมีความสุขเนาะมาเตรียมตัว สวดมนต์นั่งสมาธิกันค่ะ